สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าหลอกกับ เอฟ ซี ใหม่นะครับ เอ่อวันนี้นะครับผม ก็วันที่ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดวันอาทิตย์นะครับผม มื้ออื่นก็วันที่หนึ่งนะครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อเลข รัฐบาลไทยออกนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็ มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับจะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม เป็นแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกเจ็ดนะครับผมก็ พรุ่งนี้ก็มีสามแนวทางนะครับผม มีของฮานอยมีของรัฐบาลไทยมีของลาวพัฒนานะครับ ก็ เดี๋ยวไปตามกันนะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับผมก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องมาตามกันต่อครับ เอ่อก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ วันที่หนึ่งเนี่ยนะครับผม อ๋อเบิ่งคลิปคำเตือนเออไม่ใช่มอขออนุญาตขออภัยครับผม ขออภัยครับ บอกผิด ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งนี้นะครับผมมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะครับเลขที่ออก หนึ่งเจ็ดสอง สี่สองศูนย์นะครับ หนึ่งเจ็ดสองสี่สองศูนย์นะครับสามตัวบนออกสี่สองศูนย์ สามตัวเอ้ยสองตัวล่างก็ สองสี่นะครับ สองสี่นะครับ เลขในตารางนะครับผมเข่าสามตัวนะครับ เข้าทั้งสามตัวและสองตัวล่างนะครับสามตัวบนสามตัวสองตัวล่างนะครับเข่าเบิร์ดนะครับ อ่าเลขที่ออกนะครับตรงบนนะสี่สองศูนย์นะครับผมสี่สองศูนย์นะครับเข้าเต็มๆนะครับ ส่วนล่างก็สี่สองนะครับ เข่าสามตัวและสองตัวนะครับสำหรับในตาราง เมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดเข้าที่ ศูนย์นะครับเข้าที่ศูนย์นะครับ แต่ว่าจับคู่ว่าเขานะครับศูนย์นี่ครับจับคู่ว่าเขา แอดให้หาศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์นะครับ กะบ่เขานะครับ เข้าตัวกันสองสี่นะครับผม มาเข้าตัวกันสองสี่ล่างนะครับ ถือว่าเขาครับผม ส่วนหลักร้อยกับว่าเขานะครับหลักร้อยกับบ่เขาคิดว่าจะมาศูนย์กับสองนะครับ กลับมาสี่นะครับผมศูนย์กับสองไปเข้า อ่าหลักหน่วยหลักสิบนะครับนี่ครับศูนย์กับสองเข้าหลักหน่วยหลักสิบนะครับผม เอา ก็ถือว่าเขานะครับ เข่าตัวกันสองสี่นะครับผมตัวกันก็มี ก็มีอยู่นะครับตัวกันกับพอมีเอ่อ ก็เขาเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมตัวกันนั้นจะเข่าที่นะครับผมซึ่งมันนี่ก็เข่าคือกันนะครับ เอามาเบิ่งกันต่อนะครับผมมาเบิ่งกันต่อสำหรับงวดที่จะถึงนี่นะครับมืออื่นนี่นะครับผม เอาวันนี้ก็ขอแสดงความกับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานะครับผม หลังจากที่หลุดไปสามงวดนะครับงวดเอ่อสองงวดนะครับสองงวดงวดนี้งวดที่สี่นะครับ เอามาเบิ่งกันต่อครับสำหรับงวดที่จะถึงนี่นะครับของงวดวันที่หนึ่งเนี่ยครับผม เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับก็สอดเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับผมก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม อ่าสนับสนุนทางช่องนะครับผม อ่าให้กำลังใจกันไปนะครับ ส่วนท่านที่ชื่นชอบนะทั้งตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สิได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับแนวทางจากทางช่องนะครับ จะได้เบิ้งจะได้ยมติดต่อนะครับต่อเนื่องนะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกเจ็ดนี้นะครับผมก็ เลขในตารางนะครับวันนี้มันจะมีเจ็ด เจ็ด เจ็ดหลักนะครับผมก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สอง สามนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สอง สามนะครับผม ส่วนตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินก็ศูนย์ แปดนะครับคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมก็ศูนย์ แปด ห้า สองนะครับ ตัวนี้ คิดว่าว่าน่าจะผิดหวังนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดให้สองกับห้านะครับรูดสองกับห้าวิ่งสองกับห้านะครับ รูดวิ่งสอง ห้านะครับผม เน้นที่ เน้นทุกตัวแหละครับเน้นทุกตัวนะครับผมส่วน จับคู่นะครับก็ศูนย์ ห้านะครับศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง แปดนะครับเน้นที่ศูนย์ ห้า กับ สอง แปดนะครับ เน้นที่ศูนย์ ห้ากับสอง แปดนะครับผม สำหรับตัว เน้นนะครับตัวเน้นจับคู่นะครับมีสองตัวนะครับวันนี้เน้น ส่วนตัวอื่นก็ บ่ ยะถิ่มนะครับผมก็กันกันไว้นะครับจักน้อยนะครับเพราะได้ทุนได้ ทุนคืนนะครับผมส่วนตัว เอ่อสำหรับ จับคู่ก็ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองแปดห้าสองสามแปดแล้วก็แปดศูนย์นะครับ แปดศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับ ห้าสองตัวหนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับแต่ว่าหนักๆก็คือศูนย์ห้ากับสองแปดนะครับผมตัวกันก็ สองสี่ห้าแปดแล้วก็แปดหนึ่งนะครับสำหรับตัวกันนะครับผม ส่วนสามตัวและสองตัวงวดนี้ คิดว่า มีความมั่นใจสูงอยู่นะครับห้าสองแปดแล้วก็สี่สองแปด ศูนย์ห้าสองแปดแล้วก็ หนึ่งสามสองแปดนะครับต้นปีที่แล้วก็เข้าช่วงนี้นะครับเข้าช่วงเดือน เอ่อเมษาไงครับเดือนที่แล้วนะครับเอ้ยปีที่แล้วนะครับสี่ตัวนะครับ สามตัวสี่ตัว เอ่อสี่ตัวนะครับเข้าเดือนเมษานะครับปีที่แล้วนะครับเข้าสองงวดซ้อนนะครับผม งวดนี้เบิ้งนะครับใกล้แล้วครับ อืม อืมเริ่มเดือนเมษาแล้วมื้ออื่นนะครับผมก็ จับตานะครับ บ่แน่สี่ตัวอาจจะเข้าอีกนะครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ มีแนวทางมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขไม่เขาไม่หลุดนะครับผมก็ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับก่อนจะลงทุนนะครับนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับ สำหรับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งนี้นะครับผม หนึ่งสี่ หกเจ็ดนะครับผมเดือนหนึ่ง เอ่อวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกเจ็ดนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะครับโชคโชคหมานหมานร่ำรวยทุกทุกท่านนะครับผมเงินไหลกองทองไหลเข่านะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ อ่าสำหรับมื้ออื่นก็ขอให้ร่ำรวยโชคหมานทุกทุกท่านนะครับผมทั้ง ลาวพัฒนาแล้วก็ รัฐบาลไทยนะครับ ส่วนฮานอยนะครับเข้าทุกวันใครอยากจะ เข้ากลุ่มก็ โทรมานะครับก็โทรมานะครับผมใครอยากเข้ากลุ่ม สำหรับ อืม ฮานอยนะครับผม เข้ามาแล้วครับผมเข้ากลุ่ม คุ้มแน่นอนนะครับเข้ากลุ่ม หวยเข้าทุกวันนะครับสำหรับ ลาวเอ้ยสำหรับฮานอยนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็ มีแนวทางมาฝากมาตอนกันเรื่องนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ